เป็นไง
สวยจัด
พี่แซคครับขอรถไปแบ่งขี่เล่นสักคันครับจัดให้ครับผมนี่ครับ Impella Rebel Impella อะไร Benelli สี่ร้อยตัว เอส อาร์ หายากประเทศไทยมีไม่เกินไม่เกินกี่สิบคันนะครับเจ้าของบอกมาท่อแต่งที่ครอบฝาแต่งแฮนด์แต่งนะครับยางวินเทจ โชคหลังสเต็ปสตับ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 ปรับได้อ่าเป็นไง
โดนแดดเงาวับ
สีแดงเลือดหมูมีเล่มเลยกุญแจสองดอก วิ่งแค่หมื่นโลนะครับดูปรับได้ด้วย แบ่งๆไปอย่าเรียกว่าขายอะไรคันนี้สวยๆเท่ๆขี่เอานงเอาแนวเฮ้ยทำมันเล่นแรงกันนะ
อืม
เหมือน เอส อาร์ ป่ะ
เหมือน
แต่เป็นรุ่น เอส อาร์ แต่เป็นของ Benelli นะเขาเรียกว่า Impella สี่ร้อยคันนี้นะครับดูยางนี่ลายวินเทจเลยนี่ขี่ออกงานได้เลยนี่นี่อยากไปสวนผึ้งเลยเนี่ย
ใช่
ไปสวนผึ้งไปสุพรรณไปด่านช้างขึ้นคงขึ้นเขาบอกเลยหลมความ
<laughs>
สอนสบายนะดีๆบอกดิหนึ่งคนสองคนสามคน
ใช่ บอกแบบนิ่มเลย
นะเมียตู้จะใหญ่ก็สอนได้สบายนะเพื่อน ทะเบียนแท้ แปดหมื่นห้าพัน
พูดเป็นเล่น
เอาปะเพื่อนแปดหมื่นห้าพันบาทนะแต่เพื่อนกินจัดให้กับคันนี้ใครไม่ชอบคันนี้ก็ไปซื้อคันอื่นเลยกันถ้าใครชอบคันนี้บอกเลยว่าผมพูดคำเดียวนะเออพี่แจ็ค ก็คงแบ่งอ่ะนะอย่าเรียกว่าขายว่ะเรียกว่าแบ่งกันไปขี่นะแปดหมื่นห้าพันบาทเพื่อนเก็บตังค์แป๊บเดียวเอาไปขี่เพื่อก็มาขายนะครับแต่เพื่อนกินจัดให้ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ไฟแนนซ์ก็จัดได้แต่คันนี้ผมขอสดเลยกันนะครับสวัสดีครับ